สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนุ่มนิ่มจะพาเด็กๆ มาประดิษฐ์กังหันลมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ก็จะมีถุงแพ็ควันที่ 28 นะคะ แล้วก็กรรไกร วันนี้เรามีอุปกรณ์กันแค่ 2 อย่าง เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะตัดกระดาษแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆ งอปลายกระดาษนะคะ เข้าหากัน จะได้แบบนี้นะคะ ตรงกลางนะคะเราก็จะใช้เข็มหมุดปักเข้าไปนะคะ ขั้นตอนนี้จะอันตรายสำหรับเด็กๆมากเลย เด็กๆก็ควรที่จะให้ผู้ปกครองนะคะช่วย นี่นะคะ พอปักแล้วก็จะเป็นกังหันแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนำปลายเข็มหมุดนะคะ เสียบเข้าไปในหลอดเลยค่ะ ปลายแหลมๆของเข็มหมุดนะคะ เราก็จะซ่อนไว้ในรูของหลอดนะคะ จะได้ไม่เป็นอันตรายสำหรับเด็กๆนะคะ นี่ค่ะ กังหันลมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเอาไปลองเล่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย